เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องช่อยูงทองชั้น สอง อาคารคณะวิทยาการจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิพาเดชพล คณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานเปิดการอบรมการใช้ระบบสารสนเทศหลักสูตร เพื่อการรับรองมาตรฐานการอุดมศึกษา ในหลักสูตรการศึกษา CISA ซึ่งจัดโดยคณะวิทยาการจัดการ สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีคณาจารย์ของคณะวิทยาการจัดการเข้าร่วมการอบรมจำนวน ยี่สิบห้า คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการอบรม ผู้เข้ารับการอบรมจะมีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะในการใช้งานระบบสารสนเทศหลักสูตร เพื่อการรับรองมาตรฐานการอุดมศึกษาในหลักสูตรการศึกษา โดยมีอาจารย์ชวลิตสุภศักดิ์ธำรง รองคณบดีฝ่ายวิชาการและประกันคุณภาพการศึกษา คณะวิทยาการจัดการเป็นวิทยากรการอบรม